นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน ตื่นมาเช้านี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
สบายดีค่ะ สบายดีครับ
อ่าแล้ววันนี้นักเรียนทานข้าวมากันแล้วหรือยังคะ
ผมทานแล้วครับ หนูยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
อ่าสำหรับคนที่ไม่ทานข้าวมาโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็อยากจะขอให้นักเรียนเนี่ยทานข้าวมาโรงเรียนทุกเช้าเลยนะคะ เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากๆ เพราะว่าทำให้สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งแล้วก็ยังให้พลังงานสู่แก่ร่างกายของเราด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย แล้วก็เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักครูแล้ว แต่ว่าเพื่อนบางคนก็อยากอาจจะยังไม่รู้จักครู คุณครูก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ คุณครูชื่อกมลพรรณดีโต หรือว่าเรียกง่ายว่าคุณครู Creamyncr ก็ได้ค่ะนักเรียนอ่ะแล้วก็วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเนี่ยนะคะ คุณครูก็อยากจะขอให้นักเรียนทุกคนในห้องเรียนเนี่ยทำข้อตกลงภายในห้องเรียนของเรากันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าในข้อที่หนึ่งที่ครูเตรียมมาก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยไม่พูดคำหยาบกันเลยนะคะ เพราะว่าการพูดคำหยาบเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่สุภาพแล้วก็ไม่ไพเราะนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้นักเรียนเนี่ยเล่นหยอกล้อกันทำให้ไปส่งเสียงรบกวนเพื่อนๆนะคะ
ครับผม
อ่าในข้อที่สองคุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนในรายวิชาของคุณครู เพราะว่าเนี่ยคุณครูตั้งใจสอนนักเรียนมากๆเลยนะคะอ่าต่อไปในการร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูเนี่ยคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนร่วมกิจกรรมกับคุณครูทุกกิจกรรม แล้วก็ตั้งใจทำกิจกรรมครูให้เต็มที่เลยนะคะ ในข้อที่สามของเรา หากนักเรียนคนใดเนี่ยที่จะตอบคำถามคุณครูหรือว่าถามคำถามกับคุณครู ให้นักเรียนเนี่ยลุกขึ้นยืนแล้วก็ยกมือขึ้นเพื่อจะตอบคำถามกับคุณครูนะคะ
ค่ะ
อ่าเมื่อเราทำข้อตกลงกันแล้ว ถ้าใครไม่ทำตามข้อตกลงที่เราตกลงเอาไว้ภายในห้องเรียน ครั้งแรกคุณครูจะขอตักเตือนก่อนละกันเนาะนะโอเคไหม
ค่ะ โอเคครับ
อ่าโอเคครูขอตักเตือนก่อนแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้ายังไม่ฟังอีกครูจะขอหักคะแนนในห้องเรียนเนี่ยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคอ่าตามนั้นอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในรายวิชานี้ นักเรียนเนี่ยรู้จักคุณครูไปแล้วถูกไหมอ่ะต่อไปคุณครูก็อยากจะรู้จักนักเรียนบ้างนะคะ
ครับผม
อ่ะในวันนี้คุณครูจะขอสุ่มนักเรียน สองถึงสาม คนอ่ะมาบอกความรู้สึกที่มีต่อรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่ะเลขที่อะไรดีเอ่ยขอสุ่มเลขที่ก่อน
เจ็ดครับ
อ่ะเลขที่เจ็ดลุกยืนขึ้นนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์เสมภูลครับ อ่าชื่อเล่นชื่อว่าปื้มครับ ความรู้สึกที่ได้เรียนภาษาไทยก็รู้สึกชอบดีครับ เพราะผมเป็นคนชอบวิชาภาษาไทยอยู่แล้วครับ
อ่าเลขที่ต่อไปครูขอสุ่มแล้วกันเนาะเอายี่สิบหกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวจิตตพร ดวงดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องน้ำขิงค่ะ ความรู้สึกที่ชอบภาษาไทยก็รู้สึกสนุกดีค่ะ เพราะว่าคุณครูสอนสนุกดีค่ะ
อ่าคนต่อไปคนสุดท้ายแล้วอ่าเลขที่อะไรดีเอ่ยนักเรียน
เลขที่สามสิบเลยครับ
อ่าเลขที่สามสิบเพื่อนบอกที่สามสิบอ่าแนะนำตัวลูกยืนขึ้นเลยค่ะ
ครับ ผมเสือแก้ว บุญรอดครับ ชื่อเล่นชื่อว่า ช่างครับ ความรู้สึกชอบภาษาไทยก็รู้สึกเฉยๆครับ เพราะว่าเรียนได้ครับ
อ่าโอเคอ่าอ่านักเรียนทุกคนในห้องตบมือให้กับเพื่อนๆเร็วสามสามคนเลยโอเคเก่งมากอ่ะต่อไปคุณครูวันนี้มีภาพมาให้นักเรียนเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับผม
อ่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยภาพใครเอ่ย
เป็นลูกของพ่อขุนรามครับ
อ่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชใครเคยไปจังหวัดสุโขทัยบ้าง
หนูค่ะ ผมยังไม่เคยเลยครับ
อ่า อ่าไปส่วนมากก็จะไปที่ลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยกันเนาะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นลอยกระทงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะอ่าพ่อขุนรามเนี่ยเมื่อพูดถึงพ่อขุนรามเนี่ยนักเรียนนึกถึงอะไรบ้างคะใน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 รัชสมัยของท่าน
มาถึงเมืองครับ
อ่าเมืองเมืองเก่าเนาะหรือว่าที่เขาเรียกกันอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเองแล้ววันนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยไม่ได้นำแค่ภาพของอนุสาวรีย์ของท่านมาอย่างเดียวครูนำเพลงมาด้วยอ่ะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นนะคะที่แต่งขึ้นมาให้มาให้กับนักเรียนหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ฟังกันสนุกสนานอ่ะมาฟังกันดีกว่าเพลงที่มีชื่อว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะนักเรียน
ครับผม
อ่ะรอบแรกเนี่ยครูเนี่ยจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนนะคะแล้วในรอบที่สองเนี่ยครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยอ่านเนื้ออ่านเนื้ออ่านอ่านเนื้อเพลงนี้จากนั้นในรอบที่สามเนี่ยเราก็จะมาร้องเพลงเนี่ยร่วมกันนะคะโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่าโอเคมาครูขอใช้เครื่องประกอบจังหวะนะคะอ่ามาร้องเลยอ่ะสามสี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างทำนาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทย เราหวาน หมากม่วงหมากขาม พืชผลต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย รือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย ปวงราชทั้งร้ายได้อยู่เป็นสุข สำราญอ่ะในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดิน ของเรานี่แสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาลอ่าโอเค ต่อไป นะนักเรียนมาฝึกอ่านเนื้อเพลงกันดีกว่า นักเรียนบางคนอาจจะร้องได้หรือว่าอาจจะร้องได้นะคะ ช่วยกันอ่านเนื้อเพลงให้ฟัง ดังๆนะคะ ต่อมาอ่ะสามสี่ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
แผ่นดินของเรา
แผ่นดินของเรา
นี่แสนอุดมสมบูรณ์
นี่แสนอุดมสมบูรณ์
บ้านเมืองราบคาบ
บ้านเมืองราบคาบ
ด้วยอานุภาพพ่อขุน
ด้วยอานุภาพพ่อขุน
รามคำแหงค้ำจุน
รามคำแหงค้ำจุน
ให้ชาติไทยไพศาล
ให้ชาติไทยไพศาล
สร้างทำนาไร่
สร้างทำนาไร่
ทั่วแคว้นแดนไทย
ทั่วแคว้นแดนไทย
เราไถเราหว่าน
เราไถเราหว่าน
หมากม่วงหมากขาม
หมากม่วงหมากขาม
พืชผลต่าง
พืชผลต่าง
ๆล้วนงามตระการ
ๆล้วนงามตระการ
สร้างบ้านแปลงเมือง
สร้างบ้านแปลงเมือง
ให้เกียรติไทยลือเรื่อง
ให้เกียรติไทยลือเรื่อง
ไปทั่วทุกถิ่นฐาน
ไปทั่วทุกถิ่นฐาน
จูงวัวไปค้า
จูงวัวไปค้า
ขี่ม้าไปขาย
ขี่ม้าไปขาย
ปวงราษฎร์ทั้งหลาย
ปวงราษฎร์ทั้งหลาย
ได้อยู่เป็นสุขสำราญ
ได้อยู่เป็นสุขสำราญ
อ่านี้เราจะมาใส่ทำนองกันแล้วก็ร้องร่วมกันนะคะ อ่ะ มาเลยนักเรียน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วมาสามสี่ไป ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดม
สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม น่าไรทั่วแคว้นแดนไทยเราไทยเราว่า
หมากม่วงมาขาว พืชผลต่างๆล้วนงามตาการ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง
คำจุนให้ชาติไทยไพศาล
สร้างบ้านแปลงเมือง ให้เกียรติไทย
ลือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐาน จูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขายปวงราษฎร์ทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ
ในน้ำมีปลา
ในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล
โอเคนักเรียนร้องเพลงเพอกันมากเลยใช่ไหมคะนักเรียน
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งมากอ่ะปรบมือให้กับตัวเองหน่อย โอเค อ่ะ ต่อไป วันเนี้ยคุณครูนำบทเพลงนี้มาเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่าในแผ่นดินสมัยของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะนักเรียนเห็นไหมว่าพ่อขุนรามในเนื้อเพลงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในสมัยของท่าน
มีความสงบสุขดีครับ
มีความสงบสุขอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุดมสมบูรณ์ไปทั้ง เกษตรกรรมอ่าเห็นไหมเกษตรกรรมบ้านเมืองมีความสงบสุขและร่มเย็น ในทำให้ประเทศไทยหรือในแผ่นดินในของ ของท่านเนี่ยลือเรื่องดังไปทั่ว ในดังไปในทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับผม
อ่ะ สำหรับวันนี้ อยากให้นักเรียนเนี่ย แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแผ่นดินของท่านของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ในจากบทเพลงเนี่ยที่นักเรียนได้ฟังแล้วก็ได้ร้องเนี่ย นักเรียนคิดว่าในแผ่นดินของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะครูจะแจกกระดาษให้กับนักเรียนคนละหนึ่งแผ่นนะคะอ่ะหัวหน้าห้องมารับไปลูก
ครับผม
อ่ารับไป อ่ะครูจะให้เวลาเขียน ในหนึ่งนาทีนะคะเขียนไม่ต้องยาวมากลูกเขียนสั้นๆก็พอ เขียนเลยอ่ะ ครูจะจับเวลาแล้วนะ
ครับผม
อ่ะรีบเขียนรีบเขียน อ่ะดูซิว่านักเรียนเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครูอยากจะรู้ ว่าเป็นอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไรกับบทเพลงที่ครูนำมาในวันนี้นะคะอ่าเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้วหัวหน้ารวบรวมเก็บมาส่งที่คุณครูเร็ว อ๋อโอเคโอ้ลายมือสวยกันมากเลย อ่า โอเค อ่าสำหรับวันนี้ นักเรียนก็ได้ความรู้จาก บทเพลงอ่าจากอนุสรณ์ สถานของพ่อขุนรามคำแหงไปแล้วเห็นไหมว่าท่านเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยบ้าง มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ท่านเนี่ยยัง ใน มีความดูแลใส่ใจประชาชนคือในยุคของท่านเนี่ยมีการแบบพ่อปกครองลูกเห็นไหมนักเรียน อ่านักเรียนก็จะเห็นเนาะเพราะนักเรียนเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมาบ้างแล้วเห็นไหม
ครับผม
อ่าในวันนี้ คุณครูก็ จะไม่มีอะไรมากแล้วเนาะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าหรือครั้งหน้าเนี่ยครูก็จะนำเกี่ยวกับ ประวัติของท่านแล้วก็ ท่านเนี่ยมีความสามารถมากมายเลยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู